งาน World Economic Forum สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สี่ สั่นสะเทือนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ห้องข้างหลังผมครับ Congress Hall คนเต็มห้องล้นออกมาจนยาวไปถึงบันได เพราะมี Special Address จากโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ผมต้องไล่กับทุกท่านฟังก่อนนะครับว่าตลอด สี่ วันที่ผ่านมาหัวข้ออันดับหนึ่งในทุกวงสนทนาที่คุยกันก็คือ นโยบายของทรัมป์จะส่งผลกระทบต่อพลังงานอย่างไร Geopolitics อย่างไร Trade อย่างไร Global Economy อย่างไร Bitcoin อย่างไร เอ ไอ อย่างไร และวันนี้ตัวจริงเสียงจริงเขาได้มากล่าวในหลาย ๆ เรื่อง ผมจะสรุปให้ฟังดังนี้ครับ เริ่มแรกทรัมป์ประกาศคล้าย ๆ กับตอนที่เขาสาบานตนนะครับ เขาบอกว่านี่คือยุคทองของสหรัฐได้เริ่มขึ้นแล้ว สิ่งที่เห็นในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นการปฏิวัติสามัญสำนึก ฝ่ายบริหารของเขากำลังดำเนินการอย่างรวดเร็ว แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อแก้ไขภัยพิบัติที่เราได้รับมา และทรัมป์ได้ยืนยันนะครับว่าได้ฉีกข้อตกลง Green New Deal ที่เขาเรียกว่า Green New Scam ถอนตัวจากข้อตกลงปารีส และยุตินโยบายเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า ที่เขามองว่าบ้าและราคาแพง ซึ่งหลังจากนี้รัฐบาลจะให้ประชาชนซื้อรถอย่างที่พวกเขาต้องการ เขาย้ำครับว่าสหรัฐมีน้ำมันและก๊าซปริมาณมหาศาลมากกว่าประเทศอื่นใดในโลก และสหรัฐจะขุดมาใช้ นอกจากนี้ทรัมป์จะขอให้ซาอุดิอาระเบียและโอเปกลดราคาน้ำมัน ซึ่งเมื่อราคาลดต่ำลง จะส่งผลให้สงครามรัสเซียยูเครนยุติลงทันทีครับ ในเรื่องของนโยบายภาษีนำเข้าก็ชัดเจนนะครับ ทรัมป์บอกว่า message ที่เขาส่งให้กับภาคธุรกิจทั่วโลกนั้นง่ายมากๆครับ ให้มาผลิตสินค้าและผลิตของในสหรัฐอเมริกา และเราจะเก็บภาษีประเทศของคุณในอัตราต่ำที่สุดในโลก แต่หากคุณไม่มาผลิตสินค้าในอเมริกา คุณจะต้องจ่ายภาษีศุลกากร ซึ่งภาษีจำนวนหลายแสนล้านถึงล้านล้านดอลลาร์จะเข้าคลังสหรัฐ และจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเองนะครับ ด้านนโยบายเกี่ยวกับสงครามครับ ทรัมป์อ้างว่าผลงานของเขาก่อนรับตำแหน่งทีมงานของเขามีส่วนสำคัญในการช่วยเจรจาข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาส ซึ่งเดียวนี้จะไม่เกิดขึ้นหากไม่มีทรัมป์และทีมงาน ทรัมป์ยังยืนยันครับว่าต้องการให้มีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน และเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำให้สำเร็จ ทรัมป์พูดหลายครั้งนะครับว่ารัสเซียยูเครนสงครามนี้ต้องยุติลง และไม่มีความจำเป็นใดๆที่ควรจะเกิดสงครามนี้เกิดขึ้นครับ นโยบายต่อนาโต้ครับ ทรัมป์ย้ำว่าต้องการให้สมาชิกนาโต้เจียดเงินเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เข้าไปในงบป้องกันประเทศ ปัจจุบันครับหลายประเทศเจียดแค่ สองเปอร์เซ็นต์และประเทศส่วนใหญ่ในนาโต้ก็ไม่ยอมจ่ายสมทบ ซึ่งตอนนี้ทรัมป์ยืนยันว่าประเทศเหล่านี้ต้องจ่าย เพราะที่ผ่านมาสหรัฐช่วยจ่ายส่วนต่าง ทรัมป์บอกครับว่าเขากอบกู้สามัญสำนึกกลับมาในอเมริกาได้แล้ว และตอนนี้ก็จะนำความเข้มแข็ง สันติภาพ และเสถียรภาพไปสู่ต่างประเทศด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์ได้พูดถึงนะครับ คือเรื่องของการลงทุนใน เอ ไอ ครับ บริษัทอย่าง Oracle OpenAI และ SoftBank ได้ลงทุนมหาศาลในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Stargate และทรัมป์พูดชัดเจนนะครับว่า เอ ไอ จะเป็น biggest thing และจะพยายามแข่งขันอย่างยิ่งกับประเทศจีนให้ได้ครับ นั่นคือช่วง Special Address ของโดนัลด์ ทรัมป์นะครับ หลังจากช่วงที่พูดคนเดียวก็มีการถามตอบบนเวทีเป็น panel จากนักธุรกิจชื่อดังต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็จากกลุ่มประเทศในยุโรปครับคำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ อี ยู ครับ ทรัมป์ได้ตอบคำถามบอกว่านักธุรกิจในสหภาพยุโรปนั้นหงุดหงิดมากกับกฎระเบียบของ อี ยู ขณะที่แนวทางของสหรัฐนั้นแตกต่างกัน คุณทรัมป์บอกชัดเจนนะครับว่ายกตัวอย่างว่าจะไปทำธุรกิจในสาธารณรัฐไอร์แลนด์ พอต้องผ่านกฎ อี ยู ใช้เวลา ห้าถึงหก ปี ก่อนหน้านั้นใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น ทรัมป์บอกว่า อี ยู จะต้องเร็วขึ้น อี ยู ปฏิบัติกับสหรัฐแย่มาก ไม่ซื้อสินค้าเกษตรและรถยนต์ของเขา อี ยู ตั้งภาษีนำเข้ากับสหรัฐสูงมาก สหรัฐขาดดุลการค้ากับ อี ยู อี ยู จะต้องเร่งกระบวนการอย่างรวดเร็วให้มากกว่านี้ครับ และยังมีคำถามหนึ่งครับ ถามว่านโยบายของทรัมป์ต่างๆ นั้นจะเร็วมากน้อยแค่ไหน ทรัมป์ตอบชัดเจนนะครับว่าจะ move quickly ก็คือจะทำให้ทุกอย่างมันรวดเร็วที่สุด เขาบอกว่าที่ผ่านมา สี่ วันของการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐของเขาเนี่ยเหมือนอยู่มาแล้ว สี่ ปีครับ มีผลงานเท่ากับคนที่อยู่มาแล้วถึง สี่ ปี หัวใจสำคัญที่เขาพยายามจะทำให้ได้มากที่สุด คือเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่เขาจะกำจัดไปให้ได้มากที่สุด เขาเชื่อว่ากฎระเบียบเป็นข้อจำกัด และเป็นกำแพงที่ทำให้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถมีเศรษฐกิจที่เติบโตมากกว่านี้ได้ สหรัฐอเมริกาจะมีเศรษฐกิจที่ productive สร้างผลิตผลผลิตภาพมากกว่านี้ ถ้าแก้ไขเรื่องของกฎระเบียบที่ติดขัดอยู่ครับ และสุดท้ายครับ ซี อี โอ ของ World Economic Forum ได้ถามบนเวทีว่าความสัมพันธ์ของเขากับจีนเป็นยังไงเห็นทรัมป์นั้นได้โทรหาสีจิ้นผิงด้วย ทรัมป์ตอบว่าจริงๆแล้วสีจิ้นผิงเป็นคนโทรหาทรัมป์มากกว่าครับ แล้วก็บอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสีจิ้นผิงเป็นอย่างยิ่ง ข้อจำกัดมีเรื่องเดียวเงื่อนไขมีเรื่องเดียวคือต้อง level the playing field ก็คือต้องทำให้มันแฟร์ในการค้าขายตรงนี้ให้ได้ แล้วเขาเชื่อว่าโลกจะเดินหน้าต่อไปได้ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของไฮไลท์ประจำวันที่ สี่ ของ World Economic Forum สองพันยี่สิบห้า โดนัลด์ทรัมป์มาในครั้งนี้ถือว่าสั่นสะเทือนผู้นำระดับโลกมากมายที่นี่ ต้องติดตามกันต่อไป บทสนทนาคงจะเกิดขึ้นอีกมากมาย ว่าโลกหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐอเมริกา และประเทศไทยจะต้องรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์รายงานจากเมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอ และ Gen Alpha มากกว่า สองพัน ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคต โลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ขับเคลื่อนการศึกษา ที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับ Gen Alpha ผ่าน สาม วันเต็ม ครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ไอคอนสยาม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ